เอาละบัดนี้ขึ้นมาเป็นยกที่สองต่อล่องกันเข้ามาแล้วจังสี่สิเดว่าจังไดขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายทั้งคนอาคนตาคนใหญ่หน่อยนุ่งสูงกลับมาฟังลองฟังลำผู้อยู่นอกผู้อยู่กอบผู้อยู่กลางอยู่ทุกทางสารทิศญาติรวมทองพี่น้องรวมอุทธรกรรมกรสาวนาพ่อข้าราษฎรผู้มาฟังลำก่อนมือดีหมอลำฝ่ายใจได้แก่หมอลำมาพี่นั่นหน่อยเราเหนือหมอลำฝ่ายยิ่งในแก่หมอลำสุนิสาเสียงเรไรมามือนี้มาปากขับปากคล้องมาสลองในงานมือนี้หากว่ามันบ่ดีมันผิดพลาดพังไปขอคุณทาน ผู้ใหญ่ อภัย ด้วย โอละนอ นอคน เอ่ย เอาละฮะนี่ฟังนะคุณที่พูดลาโพธิราในอ่อนมือนี่ฟังลำก่อนจากหัวกาบเริ่มเริ่มผู้เริ่มเข้าเข้าขานคนโบราณแต่จีว่าตั้งแต่มีบุญจางแต่มอลำก็มาเสียบงานทางนั้นว่าแต่มีออกกะว่าทำดีทำสัวคนเดิมเมียละจักว่าบาปไปไว้วางวางทำยอดันเดือนี้ไกลลวงลำเก่าไกลทันสมัยคนพากันลงไหลเปลี่ยนมาสมัยออกว่าแนวเล่นเล่นมาสมัยใหม่มีลำหนึ่งออกไปลำน้ำคำพระเจ้าเฮานี่สั่งสอนหมอลำไหลกันแรงนอนเอาแต่บอนมันดีหาเตียนเรื่องสัมมาปีมุนป่านมายำบ่คำนวนเสียมบางแต่ผู้ลำบุตรแต่ตอนนี้ละเสียแหงบ่ประดิษฐ์จิตแก่มันแย่บอนไปหนังเขาสั่งพูนไล่สั่งอาชญากรรมเสียบ่คือลำก่อนอย่าสิคุยมาไกลในเวลาตอนนี้บางไปหุ้มบอลจังงูบาลำก่อนมีไปโอดมากน้อยหลายหน่อยซ้ำใดหมอลำนี้กันใดเอาแต่เรื่องธรรมะเป็นหลักธรรมคำสอนศาสดาจอมเจ้าเราจะชวนท่านกับผู้ท่านดีมีเสือคนเดิมเนี่ยเราพอเกิดพบพอเห็นสั่งสอนอันคำสอนพระเจ้าเป็นเลิศอมตะล้วนจะบรรธรรมะทุกกะคือแบ่งสมสับสนนักเถอะจังนั้นเอ็นแล้วสวรรค์ทองจงปรุงอุปการละส่งเถิงจังนี้เป็นละว่าสอนเทจังใด จังแต่ว่าสอนเทจังใดเอาไม่แค้นขึ้นนะครับ เอาละเพราะฉะนั้นแล้วการลองการล่ำมือนี่บางมือก็เป็นพุ่มบางอารมณ์ก็เป็นม่านบางประการก็เป็นยักษ์บึงคักคักกับแมนคนสองขาคือเก่าขันเมื่อใดล่ำนี้เขาจะเอิญหมอล่ำเต็มปากขันเมื่อใดล่ำบอดีเขาพ่อเอิญแนวแหลกคูล่ำไม่อย่างแนวแหลกคูกับสิแมนหมาเจ้าน้องป่าเราแมนบ่แนวแหลกคูกระได เอาละเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นว่าลำลำนี่ลำดีพี่ก็ต้องวันลำวันให้สนุกเพิ่นว่าคนบ่สร้างเหตุหยังกับบ่งามถามบ่จ้างถามคนฟังกับบ่ตอบหมอบกับบ่สร้างหมอบกับบ่ซองเห็นหลังฟังกับบ่สร้างฟังกับบ่จำบ่เจือแนวฟังซื่อๆกับบ่เกิดปัญญาบ่เลี้ยงหาไก่สร้างหามันจังมันจังได้ใส่นี่ให้สร้างใส่ได้คอยปากคอยจาคือผู้ใส่บ่สร้างกระทั่งหมูทั้งหมาทั้งที่ทั้งดาบ่ใส่ยาข้าวรุ่นนี่ละแม่มันเป็นยังบุญก็กับอภัยแน่ถือผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นสิไปด่าแม่พระคุณท่านพ่อแห้งท่านบ่เลี้ยงการแท่งให้สร้างแท่งคอยต่ำคอยทางพ่อเธอมองละกะทางอาพาธต่ำลงไปอย่าปะหัวสะไปเอวอักจังอยู่ บัดนี้บ่เลี้ยงการเมาคือกะละแม่การเมานี่คอยเมาคอยเขียมแนวมาบ่มีเหลี่ยมมันหักอยู่คือหมาห้องดาลุงดาตาห้องโกโกกากาถือผู้เขาว่ามาเขาก็คือตีปากแก้วล้นหยับตายบายนี่ให้สร้างบายคอยคำก็ลูกจ้าจะรู้รีรูปกอดไตกอดเอาถือผู้เขามาเขากับพ่อใครอยู่แม่ถือคำมันจังหนึ่งมันสิไปบอกแม่รู้ไหมเสียเงินเดินนี่ให้สร้างเดินคอยเดินคอยเขียมนะคะเดินบ่เขียมขะตำหลักตำต่อขอไก่สร้างขอว่าหวานปะน้อยบ่ได้ไหลก็ได้น้อยแล้วแต่คนท่านการลำนี่คือกระนั่งการลำนี่คอยจับคอยสอดกอดไก่สร้างกอดจังมาเสียเงินแพ้ถือผู้กอดภาษากราชกอดเปิดเนี่ยมาจ้าเปิดจับปาดก็ก็ยันใจขาดต้อยกอดเป่าเบาก็ก็อยากเกี่ยวคืออันตายว่า เอาละเพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ลังคนก็ถามข่าวถามข่าวเข้ามาหมอลำฝ่ายซ้ายสิว่าจังไหนผมสิว่าหมอลำมาพี่นั่นน้อยดาวเหนือบ้านฝังใสแห่บ้านแพ้ใส่บือบ้านพื้ผาอ้อมบ้านต้อมผาขี่บ้านตีผาเหี่ยวอยู่บ้านหน้าเสียวตำบลสายแก้วอำเภอเปื่อยน้อยจังหวัดขอนแก่นบ่ไก่บ่ไก่พ่อไก่เป็นตกนี่ละแม่ลูกเมียเฟียยงกับพ่อท่านได้มีอายุอานามได้ยี่สิบปีพอดีพ่อสีดีนี่ละแม่เออออกจากบ้านมาเมื่อนี้เออขั้นว่าไผ่ลำดีให้เจ้าจ้างมาใส่ขั้นผิดพลาดพังไปก็อาคุณท่านผู้ใหญ่ อภัย ด้วย เอาละฮะนี่มือนี่ออกจากบ้านซบกับแม่นยำดีสมกับเวลาหมอแม่นยำดีได้มาใส่ดีลำถวยแทนแก้มถือกัดตะเลิกถือต้องเบิ่งมือแม่นยำผมมาพี่นั่นกสิไปขึ้นมาตัวตีกีคือคำในความมันดาละสะความนำคนแม่จะบ้าอาจารย์ตาพวกคำหวานเนินใส่สีนั้นเดือละไปลำตามไผ่แม่นั้นเดือสิออดออดก็จะตันสั่งความผมจะตันตอบแม่มันนาผมจะตันตอบแม่มันนาจากนั้นเดือละสิลำตามไผ่แม่เออประท่านหูจากภาษาพุทธอาจารย์สามหมอลำมาใส่ให้แห้งงอนถึงมาแห้งงอนจันเจ้าจันแม่ก็สอทำนำเอาเริ่มแม่ยินความมันลาสั่งความน้ำความหลบหอมเทละกระบวนกาลูกแม่สีนั้นเดือลำใส่แท้แท้ข้าวนี่แม่นอสีสู่เขาแม่นได้บ่ว่าน้อลูกใส่รากลำเด้อแม่ลำแล้วกลับคืนมาแม่ก็คลองทางบาละพูดนางเสียนตาบะขังหวานเตายาวนั่นนะ นั่นเด้อเขียนจับพยาวในน้ำตาย่อยยาวไหลยาวยาวน้ำบาดกองน้องไหลเอาเด้อแม่เด้อแม่อีความมันสั่งความเลยให้บาลูกไปลำแล้วครับมาหลุดแม่ละตัวเจ้ายาอ่อนน้ำก่อยแม่เอ้ยโอ้ อันนี้แม่นยกที่สองเออจังหวะกะควายเริ่มยับเข้ามาจักหน่อย เรียกน้ำย่อยเจ้าน้อยเฮียมันออกเจ้าน้อยออกกำลังกาย แม่ตอนนั้นนางบ่ได้มีเอาเลยว่า โอ้บ้านหนึ่งก็มีโยผู้หนึ่งเนาะบ่ได้กระไร ขอเสียงพี่น้องหมู่สิบเนี่ย หมู่สิบเอ็ดอยู่ไสหมู่สิบเอ็ด โอ้หมู่สิบเอ็ดคืออยู่หน้าห้านแต่บัด เอาหมู่สิบห้าอยู่ไสหมู่สิบห้า โอ้ลืมเข้า เอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำเมียขนมซ้ำนี่สาก่อนเด้อลุงลุงก่อนหลังละผู้ฟังมันยืนก็เดินไปอนาก่อนมาต่อเดินไปอนาก่อนมาต่อเอาละโนเอาละโนอันนี้อันนี้ก็ฟังบันบอนเดิน เอาเสียงพินใส่เอียนะครับผม อาจารย์เมื่อมีโค้ยเสียง คนจะเดี๋ยวมาหลูบรอเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ็ดจะว่าเฮ็ดยังเฮ็ดไปตัวทีบตัวเดียดเด้อ ครับ ซ้ำนี่แหละครับ เอาละนี่มามาแล้วบักนั้นลำเดือละแมนมาแล้วมาเอาเนี้ยเดือแมนมันไว้มาเอาในเดือละแมนไปวานไปวานเดือนางเดือเดือนางเดือเดือเดือนางเดือ เอาเด้อแม่ผู้ใดขี้ขานขี้กับบ่มีได้เหตุแนวซื้อของผมแล้วก็บอกให้แล้วบอกให้แล้วซื้อว่าพี่นั้นน้ำเด้อแม่สกุลดาวเหนือดาวเหนือแล้วก็เลยทางคนละผู้ตั้งโตอย่าผู้ตั้งก่อนละผู้โตนั่นน่ะนั่นเด้อผมนี่แหละครับซื้อว่าพี่นั่นน้อยรู้ซื้อบ่เห็นคนลำเด้อแม่มาหนุนพ่อแหงจังได้ลงเด้อละแม่นคำบ่เมื่อนี้มาเด้อแม่นเลียนจะละแม่ละแม่นเลียนจะละแม่ละแม่นเลียนเจ้าแม่นเห็นจะบาโดเอาอาตาเจริยาเด้อแม่นซ้ำนี่ซ้ำนี่ผู้ดีแท้ซ้ำได้บางคนว่าเป็นพ่อได้แม่นพ่อได้สมชื่อลือมาป่าเด้อแม่คนว่าคือมาแม่นคือมาเอาผสมคำเมาคนเฮานี่ดีพอดีกะบากะละว่าเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อเด้อลุง ถ้าหากมีน้องอยู่ห้องแห่งไหนน้องเป็นแรงใจพี่ตนได้พี่ไม่แก่ เพราะสองเรารักแน่ไม่เปลี่ยนแปลงจนพี่ก็ไม่แก่ขอรักแน่พอใจ นอนบ้านที่มุงยาคาก็เจอเธอตาถึงไม่มีบ้านหลังใหญ่สุดหน้าฟ้าเขียวแดนไกลที่ไหนก็ได้ขอแค่พี่ไม่น้อง แนวผ้าของมีแต่สองคนเฮาคนเฮามีเจ้ากับพี่แนวผ้าของมีแต่สองคนเฮามีเจ้ากับพี่ฮักอีดีหัวใจสุ่มใส่กำเป็นเพื่อนแผ่นเดียวเปิดรถเดียวตัดขาดปัญหาตามภาษาคนถูกปีกระทุนทางใด ร่างนี้ไงปรุงแต่งด้วยสังขารจะอุทิศให้งานเพื่อตาหวานของพี่ แค่อะไรกับคนผู้ดีเสียดสีทุกที่กันแหกกันแหว่าแค่เรา ได้ยินเต็มหูรู้อยู่แก่ใจเลยน้องแต่ก่อนพี่ต้องนอนน้อยใจไม่แพ้ผู้เงาน้องสะกินแกทำไมไม่ทุเราโลกประสาทมันเมาเพราะว่าเจ้าไม่โอเค เสียหัวดีบ่หาหมอใดหมอใดพ่อจะได้ผัวพี่เสียหัวดีบ่หาหมอใดพ่อจะได้ผัวพี่ยาดีสามก่อนผัวใดพ่อเศร้ามีแต่เจ้าเป็นจริงสำคัญโอ้ทั้งขวัญเลยว่าขวัญทั้งใจผู้เดียวคือเจ้าอันความเศร้าคือจะเศร้าไปเลยขันแน่น้องเป็นผู้อยู่ใส่ก็ได้มีน้องบ่แก่ อันนั้นก่อนแม่ โอ้ตีโอ้ขวัญอยู่ใส่หรอครับเดี๋ยวนี้ครับ ที่โอ้ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ โอ้ตี อยู่บ้านอยู่บ่ขวัญกะได ขวัญอยู่บ้านอยู่บ่แม่ อยู่ขอนแก่นโอ้ตีครับขอบคุณหลายๆครับ มาล่ำบ้านโมเจ้าของ ตะเลียนอยู่บ้านไผ่ผลน้ำกัน ครับ แนวผ้าของมีแต่สองคนเฮาคนเฮามีเจ้ากับพี่แนวผ้าของมีแต่สองคนเฮามีเจ้ากับพี่ฮักอีหลีหัวใจสมใจกับเป็นเพื่อนแผ่นเดียวเปิดรถเลี้ยวตัดขาดปัญหาตามภาษาคนถูกปีกับทนท่านใด ร่างนี้ไงปรุงแต่งด้วยสังขารจะอุทิศให้งานเพื่อตาหวานของพี่แค่อะไรกับคนผู้ดีเสียดสีทุกที่กันแอกกันแหว่าแค่เรา ได้ยินเต็มหูรู้อยู่แก่ใจเลยน้องแต่ก่อนพี่ต้องนอนน้อยใจไม่แพ้ผู้เงา น้องสกินแกทำไมไม่ทุเราโลกประสาทมันเมาเพราะว่าเจ้าไม่โอเค เสียหัวดีบ่หาหมอใดหมอใดพ่อสิได้ผัวพี่เสียหัวดีพ่ออาหาหมอใดพ่อสิได้ผัวพี่ยาดีซ้ำก่อนผัวใดพ่อเศร้ามีแต่เจ้าเป็นสิ่งสำคัญโม่ทั้งขวัญเลยว่าขวัญทั้งใจผู้เดียวคือเจ้าอันความเศร้าคือสิเศร้าไปเลยขั้นแต่น้องเป็นคู่อยู่ใส่ก็ได้มีน้องบ่แค่ เมื่อแล้วผลงานมีคนรักบ้านต้องสำราญใจเน่ ร่างกายทุกจังมันไม่แก่ไม่อ่อนไม่แอไม่ยอมแพ้จะตา ทำงานเหงื่อไหล ก็สุขใจตามภาษาชาวป่าช่วยกันทำงานเคียงไหลเคียงมาฟังเสียงนกกาตามภาษาบ้านเรา บ้านใกล้กันเท่านั้นจะว่าเราจนมาเศษคนทุกคนใครบ่นจังเขาสองเราก้มหน้าใครจะว่าจังเขาขอมีคู่ใจเป็นเพื่อนยามเศร้า งานหนักงานเบาพี่จะไม่ขอแจ แย่แสมันยังคำนั้นแย่แสมันยังคำนั้นยืนอย่าพยันเจ้าได้ลื่นผู้อื่นมีเงินล้นป่าด้วยอารมณ์เป็นการไทยไปก็สร้างเงินเสียเงินหมื่นเงินผู้อื่นมาต่อเงินบาทเฮาสวยแฟนกับมาต่อสวยแฟนอายจนถึงวันตายจังลืมน้อง ฉันเจอตอนเธอเป็นไม้เสียดายเสียดายไม่น่าจะสายโนเรา น่าจะเห็นตอนเป็นวัยรุ่นคงได้คู่บุญคนที่ไม่เบา อย่าโปรดไปถึงกับเก่า ราคาเจ้าก็เทียบเท่ามือสอง พอใจเอาไปเป็นคู่ให้คนเขาดูว่าชมตรูเป็นรองพี่ไม่ถือว่าเจ้าคือคนชั่ว แต่รักตัวนัวเท่ากับตัวเจ้าของ ไม่ใจแม่สาวผิวพองถ้าได้นวลน้องจะใส่กับปองลางเขา ไม่สาวเจ้ามีเสน่ห์อาที่เกเรไม่มีนงเยา ยามเดินเหมือนกับนางสาวไทยช่างแตกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า บุญคู่คงจะอยู่ที่เราเห็นหุ่นเจ้ามันตีเป้าลูกกะตา ได้เธอมาเป็นแม่บ้านเธอคงจำนานการบ้านที่ผ่านมา คงจะไม่ได้ตีได้เตือนการบ้านการเรือนคงคล่องนักวันตา อนาคตเราคงก้าวหน้า เมื่อได้วันตามาอยู่เป็นคู่ของเรือนขอบคุณครับ เมียบ่เมีย บ่เมียตีบัดผู้ล้ำคือพ่อแห้งคักเนี่ยแต่เดิน เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ย ไม่สาวเจ้ามีเสน่ห์อาทีคีรีไม่มีนงยาว ยามเดินเหมือนกับตางสาวไทยช่างแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า บุญโคคงจะอยู่ที่เราเห็นหุ่นเจ้ามาตีเป้าลูกกระตา ได้เธอมาเป็นแม่บ้านเธอคงจำนานการบ้านที่ผ่านมา คงจะไม่ได้ตีได้เตือนการบ้านการเรือนคงคล่องนาควันตา อนาคตเราคงก้าวหน้าเมื่อได้ขวัญตามมาอยู่เป็นคู่ของเรือนเอาเงา เอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำแม่สะบัดดิตักกะเงาเบิ่งจักก่อจะเป้าหนีเมื่อนอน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 มีเมื่อนอนเด้อละซุ่มกินเหล้าซุ่มมาบ่อยลำก่อนก่อนใส่หมอนั้นลำกาสิได้สินบลำเจ้าเงาแค้นทุกเกียรติแค้นขอสาลายปีละมาผมลำดีจังมีคนจ้างนั่งในร้านหันมาปีก่อนนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อนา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 หมอลำก่อนเด้อเมียนจังอายจังอายใจเจ้าบ่สน ล่างวันปันบ่ได้ออกอยู่ห้าวต่อปะแดงหมายแค้น ว่าละเออกันได้ละกะแข็งแอว เออหมอแค้น โอ้ยครับผมขอบคุณครับ มันคือบ่สูงคือเขาล่ะแม่ โอ้ยสิบ่ได้โป้มบ่ซะติละเฮาบ่ได้ กันโป้มก็สิโป้มแก๊สผู้ละจังสิสูงไว้
คอยว่านักดนตรีว่าอย่าพากันหาวคักหลายอย่าหาวเต้าหัวปีหลาย เวทีมันสิหักแหม ง่ายไปทางพุ่นน้ำแน่ก็ได้เมื่อพินเล่าเหงา
โอ้บ่แม่นเป็นบ้าตะหมอลำบ่แม่นเป็นบ้าตะนักดนตรีเด้ โซเฟอร์ก็เป็นบ้าน้ำหมู่บ่เนี่ย พี่นั้นนี้ยังขาดคู่ พี่นั้นนี้ยังขาดคู่ทุกคืนอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจสาวใดน้อยจะมาเป็นเพื่อนสาวใดน้อยจะมาเป็นเพื่อนมาเป็นแม่สื่อมาเป็นเพื่อนยามนอนกอดหมอนผู้เดียวว่าเวกอดหมอนผู้เดียวว่าเวยากเทเรชีวิตหมอลำก่อนทุกคืนทุกปันอาบอนยามหลับจะนอนโดดเดี่ยวเดียวดาย อ่อนซ้อนให้ผู้สาวมาไหลทุนได้ลืมตุกมาสนุกเกินขึ้นขึ้นนี่มอนลายเฮ้ยเล่ไอ้มามนน้ำกัน เหนื่อยแต่ไอ้มาวันนำกันเรื่องมันความทุกข์มาสนุกกับก่อนกับก็ไม่เอากันวันนี้สุขีกันทวนนาจงเลิงลาอย่าเศร้ามองช่วยกันมาปองดองญาติพี่น้องมาฟังลำ พี่มารีพี่ติดไปต่อแถวเอาเงินบัตรเสนามาทั้งหลาย นั่นเห็นบ่
ข่อยกวานผู้ใดไปแม่นแท้เป็นเอื้อยข่อยนี่เองเออรับรางวัลทุกคนครับรับรางวัลอาจารย์คีย์บอร์ดมือพิณครับ รับรางวัลครับผม เออขอบคุณครับเออพี่ฝนคนสวยนะครับผม แล้วน้ำมาผู้ได้ตะบัน หนองคูนแค่เหนือผู้ได้นี่พี่สาวคอย
ของเจ้า เออเจ้าพ่อของเจ้าได้สุขก็มูละแม่เนาะ
อืมอันเด เออหมอลำหือผู้ใดยาย เออแบงเคืองให้มันแบงกะเคือง อ้าวนักดนตรีได้แล้วแข็งตีนแข็งมือครับแต่ว่าค่อยยาแข็ง
เออไปบ่ได้ต่อ เอ๊ะเอ๊ะ ว่าแม่เป็นบ้าที่หมอลำขนาดนี้แหม
ได้ไข่คอยถอดเนคไทก็แต่ล่มคอยออกว่าเบิด
พูดได้มาอูดยุ่งบ่เนี่ยอสมอูดยุ่งกันย้ำมือขึ้นที่อสมหมู่สิบหรือหมู่สิบเอ็ดหลังเนี่ย ก็แม่นหมู่สิบห้า ฮะ หมู่หนึ่งอยู่ไสอยู่นี่มันมีหมู่สิบหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบห้า มารู้เรื่อง
เออใครแน่บัดนี้ ตอนนอนกับผูกเนคไทได้กับยันข้อว่าขาว
วอนวอนไหวพี่น้องทางหลายจำเอาไว้เด้อไปเด้อเด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อ เอ้า จำแนเด้อลูกหลานบ้านเจ้าบ้านเจ้าคำบ่อยสาการ หากเป็นการุณผมมาบุญถือว่าลูกหลานสิบนิ้วผมก็กับการได้โปรดประทานให้กำลังใจ ผมดังได้อยู่กับแรงใจแฟนไหลตัวตัวแฟนบ่เชียร์หรือแม่นบ่ช่วยบ่จ่อยที่ดังได้บ่เป็นเปรียบกับเช่นคือดังน้ำว่าบ่มีคนคอยพาสอยแก้วเรือแล้วแนวลำนั่นบ่คือกันละเบิ่นว่าอันสัตว์ท่าหรือแม่นบ่จ้างบ่จ้างงานวางเป่าเป็น หากมีเงินแสนหากมีเงินแสนจะบอกว่าแฟนจ้างมาขอให้ท่านเมตตาช่วยจ้างผมมาก็ไม่ขาดเคินชีวิตของผมลำบากเหลือเกินถูกจากเอาใจเผชิญเอาแรงแลกเงิน ลำบากเหลือเกินผมขอไหว้วาน เมตตาเด้อคุณท่านเมตตาเด้อคุณท่านละผู้สาวอีสานญาติอย่าปล่อยปวดเมตตาหมอลำผู้น้อยปวดเมตตาหมอแค้นคุยน้อยตัวหอยว่าทุกจนคนใจตามเสียลำไก่เทียนคนใจตามเสียลำไก่เทียนสีขอลำกินไปตามพื้นสีขอลำกินไปตามพื้น เมื่อนี้ต้องขอบคุณขอบคุณไปทางคณะเจ้าภาพเด้ออันบ่มีเจ้าภาพผมมาเป็นนั่นน้อยดาวเหนือกับพ่อได้มาลองมาล่ำให้พี่น้องได้มอนได้ซื้อน้ำกันขอเสียงตบมือสวดสวดเป็นเกียรติให้แก่ทางเจ้าภาพเนี่ยครับ สวดสวดให้เจ้าของอีกเจ้ารอบนี่สุดยอดสุดยอด เออโอ้ยผู้สาวบ้านไหนเนาะนี่เนาะ